พาไปดูเรื่องของการลักทรัพย์กันก่อนครับตะเวนลักทรัพย์ในเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยแหละครับโจรแสบนะครับไปลักทรัพย์เนี่ยไม่ใช่ของใครแล้วครับของส่วนกลาง
ค่ะ
ท่อระบายน้ำที่มีฝาท่อเป็นเหล็กเนี่ยแหละครับปรากฏว่าแบบนี้ก็เอาแล้วเอาคืนนึงเนี่ยเอาไปหลายชิ้นเหลือเกินนะครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยทีเดียวนี่คือภาพวงจรปิดครับที่จับภาพไปได้ครับ เนี่ยครับยามค่ำคืนนะครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ที่ร้านคอกพิทเอกชัยศูนย์ล้อถนนพระราม2ครับที่ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครด้อมด้อมมองมองอยู่แบบนี้แหละครับชายคนนี้ไม่รู้ว่ากล้องวงจรปิดกำลังจับภาพไปอยู่นะครับเดินหาคล้ายกำลังจะหาของครับ วนไปวนมาสักพักกลับมาที่เดิมเนี่ยนะครับเล็งเห็นแล้วว่าใช่แล้วเอาเลยละกันนี่คือตะแกรงเหล็กครับที่เป็นฝาครอบท่อระบายน้ำ คนร้ายก็ค่อยๆมาแล้วก็ ยกออกไปอย่างใจเย็นนะครับ
ค่ะ
พนักงานของร้านนี้ครับคอกพิทเอกชัยศูนย์ล้อที่ถนนพระราม2เนี่ยตัดสินใจนำภาพวงจรปิดเนี่ยครับเข้าไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรสาคร พนักงานที่เข้าไปแจ้งความตำรวจให้รับทราบก็คือคุณอภิสิทธิ์เคลิ้มขวัญนะครับตำรวจก็เลยมาตรวจสอบนี่ครับเข้ามาในจุดเกิดเหตุนะฮะ ของนี้เป็นของร้านเขาด้วยครับคุณผู้ชมครับ บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ทันสังเกตนะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้ถอยรถมาจอดด้านข้างแล้วก็พบว่าเอ๊ะตะแกรงฝาครอบท่อรางน้ำเนี่ยมันหายไป
ครับ
ก็เลยตรวจสอบรอบร้านเลยโต๊ะกระจาย มันไม่ได้หายไปชิ้นเดียวครับในวงจรปิดเนี่ยด้อมด้อมมองมองแล้วก็หยิบไปนะฮะ
อืม
แต่จริงๆแล้ว รอบร้านเนี่ย30 อันครับ หายไปมูลค่าเกือบ 20,000 บาท ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นรูปพรรณสันฐานของคนร้ายชัดเจนนะครับที่สำคัญครับผู้ก่อเหตุเป็นคนคุ้นเคยด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับร้านของเขาเนี่ยแหละครับไปฟังเสียงพนักงานที่แจ้งตำรวจกันครับ
มันเป็นเหล็กลักษณะเป็นฝาครอบท่อ ใช่ฝาครอบรางน้ำ มีประมาณ30 อันได้นะพี่ตรงเนี้ยที่หายไปเนี่ย4 แผ่นเนี่ยมันราคามันอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาท แต่ว่าไอ้ขายเนี่ยน่าจะไม่กี่บาทอะพี่ราคาขายเนี่ยใช่มันตีเป็นเศษเหล็กไง
ตอนซื้อ4แผ่น 2,500 ตอนขายเนี่ยไม่รู้4แผ่น200 บาทหรือเปล่า
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนนี้ ของที่สามารถขายได้เนี่ยก็โอ้โหขโมยขโจรกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ที่รับซื้อตะแกรงเหล็ก ครอบฝาท่อแบบนี้คุณผู้ชมครับถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักเขา หรือว่าถ้าคุณกำลังดูอยู่และเป็นคนที่รับซื้อมาต้องระวังดีๆนะครับเพราะสิ่งของเหล่านี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายรับซื้อของโจรได้ง่ายๆเลยทีเดียวถ้าต้นสายปลายทางเนี่ยมันไม่รู้ที่มาที่ไปว่าของชิ้นนี้เขาไปได้มายังไงเป็นของของเขาจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเองก็ดีสายไฟทองแดงมิเตอร์น้ำแบบนี้ครับถ้ารับซื้อ ถ้าไม่ใช่ของของเขาแล้วมาขายกันบ่อยๆขายกันเป็นประจำไม่รู้ไปเอามาจากไหนแบบนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าน่าจะไปขโมยมาครับ แต่ถ้าคุณไม่สันนิษฐานแบบนี้และรับซื้อก็อาจจะเข้าข่ายรับซื้อของโจรครับโทษจำคุก5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และส่วนใหญ่กลอุบายของคนร้ายก็มักจะบอกว่าก็จะนำไปขายตามร้านรับซื้อของเก่า แล้วก็ร้านรับซื้อของมือสองซึ่งไม่ค่อยตรวจสอบเท่าไหร่นะครับ แต่ใครรับซื้อไปก็รับโชคร้ายตามไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบจับกุมได้ปุ๊บไปขายที่ไหนขายที่ร้านนี้ตามไปจับกุมร้านนี้ดำเนินคดีต่อด้วยฮะ
รับซื้อของโจรนะคะ
ค่ะ